มาดูบทสรุปกันหน่อยฤดูกาลนี้จบลงยังไง ฟุตบอลลาลิก้าสเปนบาร์เซโลนาของเราเป็นแชมป์นะครับผมทั้งฤดูกาลแพ้แค่เกมเดียว ส่วน top ดาวซัลโวของลีกเป็นโอยาซาบาว แม่งมาแซงนะสุดท้าย ส่วน top assist เป็นทางด้านของหลุยเดการาเลต้า ไอ้เหี้ยหลุยแล้วกันเรียกง่ายๆ และในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกตอนนี้อยู่รอบชิงครับผมเป็นลิเวอร์พูลชิงกับเรอัลมาดริดยูโรปาลีกรอบชิงจบไปแล้วนะครับผมดอร์ทมุนด์ชนะนาโปลีครับยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกยังไม่เตะนะ รอบชิงเป็นเชลซีกับสตาร์แกต ทีมเหี้ยแล้วเนี่ยไม่รู้จักว่ะจบเรื่องเหตุการณ์ทั้งหมดแล้ว ตอนนี้มาโฟกัสของเราดีกว่า มี 8 ทีมที่ให้ความสนใจนะ ถ้านับบาร์เซโลนาก็จะเป็น 9 ทีม เราสามารถต่อสัญญากับบาร์ ต่อไม่ได้ กลับมาจากการแห่ถ้วยรอบเมืองมีข่าวใหญ่อีกแล้ว เรอัลมาดริดครับผมได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี่ไง ไม่ผ่านอย่างหนึ่งจริงๆด้วยแต่เฮ้ย Stay in the club เราสามารถอยู่ต่อได้นะ แต่ตอนนี้เราต้องหาความท้าทายใหม่ ถ้าให้เล็งจริงๆ ผมคิดไว้คือเอซีมิลานน่าสนใจบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยน่าสนใจครับผม ผ่านแทบทุกอย่าง ส่วนที่เหลือไม่มีอะไร เรอัลมาดริดลดลงเหรอ อ๋อ เราเคยขอเขาที่ 300,000 เขาให้ได้แค่ 200,000 ส่วนสเปอร์ผมไม่ผ่านบาเยิร์นที่เขาอยากได้เราเพราะเขาเหลือกองหน้าแค่คนเดียวคือเฮนรี่เคนไปตัดสินใจแล้วครับผม บาเยิร์นมิวนิก คือคำตอบสุดท้าย เฮ้ยแล้ว contract 2 ปีเว้ยทุกคน ก่อนอื่นขั้นแรกขอมาเช็คกันหน่อย มีใครกันบ้างครับตำแหน่งกองหน้ามี 2 คนจริงๆว่ะเฮนรี่เคนคือตัวเลือกอันดับ 1 อายุ 31 ปี ช่วงหลังโดนยัดฟรีคิกมาเยอะว่ะ ขอซ้อมฟรีคิกหน่อย เผื่อจะเป็นตัวจบฟรีคิกที่นี่ครับ ขอซ้ายโชว์แบบ knuckle บอลสายๆแล้วโอ้โห นี่ขนาดไม่มี dead ball นะ ยังรู้สึกว่ายิงหนักพอสมควรเลย นี่ครับผมอุ้ยสวย ข้ามเลยฮุบโอ้โหฉลับ มุมนี้โอ้โหนี่มันเหลี่ยมเท้าซ้ายชัดๆเดี๋ยวขอข้ามกำแพงแค่นั้นพอนี่ประมาณนี้ แล้วก็โอ้โหเบาไปถ้าสัก4หลอดนะข้ามก่อนสวยแล้วโอ้โห เกมนี้ได้แค่สำรองว่ะแต่ลงนาทีที่58ตำแหน่งปีกขวาและดูจากระบบเหมือนจะเล่น 4-2-3-1 เฮ้ยถ้าอย่างนี้มีมิดฟิลด์ตัวรุกเป็นมูเซล่าโอ้ถ้าผมเล่นหน้าเป้ามันเลยอะ มาแล้ว มึงโดนกูแซงนี่ครับผมความเร็วพอมี ความดีพอได้แล้วยกขวาแล้วพักอก มิโตะมาอู้แล้ว ทำเรียบร้อย มูเซล่า แล้ว มึงเห็นคอมเมนต์กูไหม ขนาดยิงซ้ำมึงยังยิงชนเสาอะไม่ต้องทำหาแล้วชีวิตกูไอ้เหี้ยไป challenge crossbar challenge ดีกว่า อุ๊ยระวังเน็ตแล้วโอ้สวยเลยโอยาสเบาไอ้สัตว์เรียบร้อย กำลังเอ๊ะอยู่ว่าทีมนี้ปะวะที่โอยาซาบาวแม่งอยู่ตามช่องเลยแล้วหลังรั่วยังไงก็ไม่รู้วะหลุดง่ายๆเลยครับผมแล้วนอยเออร์ไม่ทัน เนสยาซาบาวมาเองเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโดนนะสวย เฮ้ยเฮ้ยโดนสวยครับโอ้โห มาเรื่อยๆเลยมาเรื่อยๆเลยโอยาซาบาวอีกแล้วโอยาซาบาวเข้าซ้ายข้างหน้ายัง คูโบะแล้วโอเค อีก3 นาที3 นาที pre-season ผมต้องเอาระบบเข้ามาก่อนยังไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงเคลื่อนที่ ยังไม่ค่อยเข้าใจครับแต่รู้ว่าต้องเล่นเกมรับตำแหน่งเนี้ยสวย โอเค เล็งวัวเดี๋ยวเจ็บ นี่ไงไปครับ elnino โอ้โหขอประเดิมลูกนึงก่อน มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วสวยครับผมโอ้โห3-1ครับผมจาก elnino junior เกมเดบิวต์กับบาเยิร์นมิวนิก pre-season ก็ประมาณนี้แหละ พอฤดูกาลจริงมันจะไม่ใช่อย่างนี้ครับคือเห็นว่าเรายังกระชากกองหลังเขาหายนะแต่พอฤดูกาลจริงผมโดนไล่บี้ตลอดเลย เดินชิดเดินชิดเดินชิด โอเค จบเลยครับผมมึงแทงอย่างนั้นคูโบะ หมายเลข7ของทีมตอนนี้เป็นทางด้านของโกเก้เฮ้ย ไม่ต้องใส่โกเก้ไปใส่เบอร์อื่นผมขอเบอร์7อีกอย่างมันเป็น pre-season ด้วย pre-season เราใส่เบอร์มั่วได้แต่ผมขอเบอร์7เลยครับผมโกเก้ไปใส่สักเบอร์6ป่ะนี่ไงโกเก้ขยับมาใส่เบอร์5แทนมันต้องอย่างนี้ดิส่วนถ้าเราอยากต่อสัญญากับทีมนะเขาต้องการให้เราลงสนาม 43% เลี้ยงบอลสำเร็จ 42 ครั้ง shot on goal 37% ครับผมแล้วก็ทีมที่ให้ความสนใจมาแล้วมึงรีบไปไหนเกมนี้ได้ขยับเป็นตัวจริงแล้วนะครับผมระบบที่ทีมเล่นเป็น 4-2-3-1 มาฐานะตัวจริงเกมแรกเอาหน่อยเว้ย support กูหน่อยทุกคน บอลยาวเลยเหรอสวยครับ แล้วได้ด้วย เอาของซัดก่อนเลยโอเค โอ้โหลักไก่บอลยาวเขาสวยเห็นกันหนาวอะเห็น elnino เล่นอย่างนี้แล้วนี่ไงโอ้โห หลังหลังหลังหักไหม อย่างน้อยอ่ะชนกูมันกระเด็นก่อนไงโอกาสเจ็บน่าจะน้อยลงแต่เดี๋ยวเอาจังหวะนี้ก่อนสวยอยากพาบาเยิร์นเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจริงๆปารีสอ่ะโคตรน่าไปนะเว้ยแล้วไปพาปารีสเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมันจะ perfect มาก ยังไง มาแล้วมาแล้ว สวยครับ elnino พามาเอง พามาเองแล้วกดเรียบร้อยโอ้ pre-season อย่าเพิ่งคิดไปไกลครับผมนี่มัน pre-season โอ้กระชากเป็นหายเลยตัวประกบมันยืนห่างมากอะแล้วดูกดอย่างดีเอ้ยเก็บแล้วยืนดี ไม่พูด เอ้ยโอ้โหเกือบ มาแล้วครับ กลางอากาศเล่นได้ดู ไปสวยมิโตโมะมา จะง้างแล้วอ๋อยเย้ยนิดเดียว ยกนั่นแหละแล้วพักก่อนเฮ้ย โอ้ยฉลับแล้วไม่ได้โอ้โหแล้วไปพักปิดฝั่ง ไปสวยจัด ใครวะไม่รู้แต่กูจำแล้ว โอ้โห นี่ ดูสายธรรมชาติแล้วโอ้โหขวาสิ่งแวดล้อมแพทริกชิคจะมาสู้อะไร elnino ใช่ไหม สวยแล้วโดนครับผมอาราโฮดี อย่า ดู ไอ้เหี้ย คือพิงแล้วใช้ข้างเขาด้านนอกอ่ะ นิดเดียว สวยโดนแล้ว ความเร็วพอมีครับผมเพราะมันสูงไงขามันก็ยาวดูแล้วไม่ใช่แบบอืดๆช้าๆนะพอจะมีความเร็วอยู่ครับ elnino แต่อาจจะไม่ใช่แบบว่าแข่งได้กับทุกคนอ่ะเพราะอย่างความสูงก็6 ฟุต 3ก็ไม่ใช่ตัวเตี้ยด้วยเรตติ้งดีที่สุดในทีมเป็นของเราเห็นไหมนี่แค่ครึ่งแรกนะอภิบาลพลิกได้ด้วยแล้วเอ้ยระวังแทมมี่อับราฮัม สวยอย่างนี้เคลียร์ได้ เฮ้ยแล้วเซฟครับผม เฮ้ยกูไม่ปิดเองเปล่าบอลสวนของนิวคาสเซิลได้ด้วยว่ะแล้วโอ้ speed เอาเลยคิม ทันสวย บี้ให้ลงโอ้แล้ว โอ้ยเกือบ แล้วไม่ออกด้วย ปล่อยออกครับผมโอ้ย เอาดิ ความเร็วได้อยู่ได้อยู่ ไปเห็นเห็นน่ะ ไปเห็นเห็น ยัดเสาแรกแล้ว อู้ ไม่หล่นดิไม่หล่นดิ ไม่หล่นดิไม่หล่นดิสวยเป็นโย ไปครับ ดูตัดดูตัดดูความแข็งแกร่ง ไป เลลอยซาเน่เลลอยค่อยขวาโอ้โห ตัวกลางตัวกลาง อุ้ยสวยเลยว่ะแล้ว จานไม่เป่า จานบอกไม่ตายกูไม่เป่า ขึ้นไม่ได้ก็ค่อยๆบิ้วแล้วกัน เราโหโอ้โหแบ็คไม่มีสวยแล้วครับผมคิมมิกาแจ๊กู แล้วจะโดนไหมโดนชิปครับผมแล้วเรียบร้อย จริงๆใส่เต็มข้อมันจะดูง่ายกว่านะ elnino โดนถอดออกครับผมเป็นหมายเลข10ครับตัวเลือกอันดับ3ของทีมลงสนามมาถือว่ายังไม่น่าพึงพอใจนะเว้ยโอกาสเยอะแต่ยังสร้างสรรค์สกอร์ได้น้อยแต่ความพึงพอใจเพิ่มนะผมอาจจะยังไม่พอใจกับผลงานตัวเองแต่โค้ชพอใจในผลงานเราเกมต่อไปดีกว่าจะเป็นเกมวัดศักยภาพของเราเจอกับทีมหัวกะทิของพรีเมียร์ลีกอย่างเชลซีใช้อย่างนั้นได้ไหมตอนนี้ แต่ก็ดูดีกว่าแมนยูกูอะ ไอ้พูดแล้วมันรู้สึกเศร้าอะโค้ชขอแค่ 7.5 นะครับผมเกมนี้เลี้ยงบอลสำเร็จ 20% เพิ่มขึ้นมา 10% แล้วก็ยิงเข้ากรอบ2ครั้งเหมือนเดิม อย่าโดนไล่อย่าโดนตัดแล้วกันผมบอกเลยเอ็งกูสเตอร์ลิงนั่นไง แต่โอ้ยเข้าไวเข้าไว ตัว ให้เขาตัดอะไรไป สวย จิ้มก่อน โอเคสวยเลยครับแล้วหลุดเลย หลุดเลย elnino เห็นแล้วเห็นแล้วหักในสวยแล้วซัดด้วยซ้ายโอ้โห ของบอลดีว่ะ เฮ้ยเชลซีเล่นดีจัง ออกข้างโอ้โหว้าวชิบหายแล้วบอย เอ้ยระวังสเตอร์ลิงมาเองจะยิงเองไหมสวยครับอาราโฮ พักให้พักให้ นี่อ่ะดูโอ้โหความแข็งแกร่ง ขึ้นปะ สวยเร็วกว่า โอ้อย่างดีอย่างดี อย่างดีซัดติดบล็อก ไปอีกแล้วครับสเตอร์ลิง โอ้ยกระชากไปหลุด โอเคโอเคโอเคค่อยๆค่อยๆมีตัว delay อุ้ย เอเนลี่ตัวในสวยครับ แล้วโดนบีบไว บอลยาวอีกแล้วเนี่ยแล้วล่วงไม่เจ็บนะ หาทางเล่นก่อน สวยบอลยาวบอลยาวของ elnino กูกะวอลเล่ครั้งเดียวเลยนะ โอ้โห โคตรชอบอ่ะเนี่ยดูตัววางบอลยาวแล้ววิ่งสอดไม่ล้ำหน้าครับพักหนึ่งทีแล้ววอลเล่ด้วยซ้ายบาเยิร์นดูทรงแล้วดูดีเลย pre-season โอเค อุ้ยสวยป่ะ แล้วเดินชิดหน่อย โอ้โห ง่ายๆเลย 1-1ครับผมโอ้โหเกมรับดูเหมือนไม่มีอะไรเนี่ยแล้วโอ้โห ใครหายครับผมเหมือนมีคนหลุดตำแหน่งแล้วเป็นคิมมินคาแจ โดนง่ายไปว่ะลูกตีเสมอเห็นเลยไอ้คิมมินแจมันวิ่งไปตรงกลางครับผมแล้วเปิดพื้นที่ตรงนั้นให้เขาแทงเปอร์เซ็นต์ของบอลครึ่งแรกเชลซีดูดีกว่าเยอะเลยอะแต่โอกาสจบสกอร์เป็นบาเยิร์นที่เยอะกว่า มุสลาไปตัวล่างดิ คองบอลนานไป สวยครับผมแล้วกดโอ้โหเป็นดีดซ้าย ไม่กดขวาวะ <laughs> ขยันโดดไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็หลังหัก นั่นแหละแล้วคอร์ส elnino ไม่ได้ นี่ไงพิงอยู่เลยอะ ข้ามอีกแล้ว นี่ไงพักให้ได้ ยังไงโกเก้โกเก้ออกข้างไปโกเก้ออกข้างไป มาใส่เดลิกเดลิกเอ้ยเดลิกลากมาเองระวัง เอ้ยแล้วโอ้โห เฮ้ย มึงให้กองหลังเขาเลี้ยงมาอย่างนั้นนะ เนี่ยโอ้โหมาดื้อๆครับกลางรับเฮียอะไรเนี่ย เฮ้ย โอ้เอเนลี่แล้ว แทงออกข้างมาสวยเลย เฮ้ยโอ้โหว้าว เฮ้ยระวังสวยครับผม ไปติดนิ่งกันซะแล้วไง สวยเลย โดนดิ โดนดิดูครับผมความเร็ว ความเร็ว ความเร็วแล้วแปะเน้นเน้น โอ้โหเปิดบอลนี่เอ้ยขากูจะขาดเพราะนี่แหละ ปวดแต่ลมมันวันอุ้ยสวย นี่ไงนี่ไงสวยเลย <laughs> สอดมาแต่ไกลเลยครับผมดูซ้ายของเลลอยซาเน่แล้ว elnino อยู่คนนั้นคนเดียว แล้วคือตอนนี้ประกบกู2คนแล้วอะ ไอทีปะล่ะมาดิเดลิกโดนกูดิมังอะ โดนกูดิ ความแข็งแกร่งครับ ดูบุรุษหินผา <laughs> ไม่ได้ไม่ได้โอ้โหจะไปจนสุดแม่งไม่ได้เคน เอาเคนให้วะ คืนเคนก่อน ไม่ใช่เฮนรี่เคน หลำปะ อ๋อ ปาจบงี้เลยเหรอผลงานในสนามไม่ต้องพูดถึง man of the match ของเกมอ่ะต้องเป็นเราอยู่แล้วครับแล้วก็ได้ความพึงพอใจมาอีก25บวกกับ skill point อีก3เคนก็เคนเหอะกูบอกเลยเจอความสดของเราเข้าไปอ่ะก็ถึงกับหลุดเป็นสำรองซูเปอร์คัพของเยอรมันดวลกับดอร์ทมุนด์แล้วดอร์ทมุนด์สนใจกูเลย <laughs> เห็นฟอร์ม pre-season แม่งอยากได้กูเลยตอนนี้ผมมาเพิ่มเรื่องการยิงฟรีคิกเป็น83ไปแล้วจริงๆมันเพิ่มอีกได้ป่ะ heading 86ผมว่าพอแล้ว power shot มีอีกป่ะเฮ้ย shot power ไหมใช้2 skill point จะได้เป็น95รู้สึกว่าเราไว้ทรงนี้นานเกินไปละ เราลองมาไว้ผมสั้นกันบ้างดีกว่า นี่ถ้าเป็นทรงฮักต้องทรงนี้ไม่ได้ว่ะไม่เข้ากับเรา ทรงนี้ก็เท่ไปหน่อยเว้ย ดูดิ ไอ้นักกล้าม ชีวิตกูไม่ใช่นักบอลอีกต่อไปครับผมตอนนี้คือ elnino นักกล้ามหมื่นแคลเฮ้ยแต่มันมีประโยชน์มากเลยนะกับทีมที่ไม่ใช่เล่นบอลตามช่องแต่คือตัวผมสามารถกระชากหายได้อยู่แต่สำหรับคลิปนี้ครับผมขอคนละ1ไลค์ครับแล้วคอมเมนต์พูดคุยชอบมากๆ Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของเจ้าหนู elnino junior part หน้าก็จะเข้าสู่ฤดูกาลจริง ของลีกเยอรมันกันแล้ว เราเตรียมมาเอาใจช่วย elnino กันครับว่าฤดูกาลนี้ จะเจ็บอีกหรือไม่